สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอิสานเล่าข่าวนะคะวันนี้พบกระสุนสองคนเช่นเคยค่ะดิฉันนางสาวรีทันทิพย์ดิมเจริญค่ะ Hello everyone welcome back again to Isan Online News and I am k o r a w i Khumtiamsi วันนี้เราได้รวบรวมข่าวสารโครงการกิจกรรมที่น่าสนใจของเทศบาลตมริศาลมาให้ทุกท่านรับชมรับฟังผ่านรายการอิสานเล่าข่าวนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เทศบาลตมริศาลทุกท่านด้วยค่ะ Welcome back again to ISAN e Online News. Today we have gathered all the interesting news from the previous week and today we are going to talk about it. So please uh, don't forget to support us, like and share and subscribe of, of our ISAN e s u m p i s t i c m a s i b i a l i t y Facebook page and please watch. ค่ะเรามาดูข่าวแรกของวันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการต้อนรับคณะอนุกรรมการตรวจประเมินเมืองสิ่งวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศประจำปี2565ค่ะ The first news is going to be about Isan Subdistrict Municipality had welcomed the National Urban and uh, Assessment Environmental Subcommittee สืบเนื่องจากเทศบาลตํา2565จาก <coughs> วันที่13กันยายน2 5ง5เวลา10บนาฬิกาถึง17นาฬิกานายสุพจน์สวัสดิ์พุทธานายกเทศมนตรีตมบริสานนำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหมว่วนราชการข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตมบริสานต้อนรับนายธนายันตระโกวิทพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการตรวจประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับประเทศประจำปี2565ในการเยี่ยมชมนวัตกรรมการพัฒนาเมืองณสถานที่จริงได้แก่จุดบริการประชาชน one stop service เยี่ยมชมสินค้าโ ทอปจากกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนบริเวณลานหน้าสำนักง,งานเทศบาลตำบริสารเยี่ยมชมโรงเรียนสร้างสุขสมบยัยโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบริสาร หลังจากนั้นได้เข้าเยี่ยมชมทีมอะคาเดมี่โรงเรียนเศนสิลิอนุสร์และการฝึกซ้อมณสนามฟุตบอลย่าเทียมเยี่ยมชมอาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยงานกู้ชีพ e m s อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอปพรด้านการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานและช่วยเหลือประชาชนการรักษาความปลอดภัยเช่นกล้องวงจรปิดศูนย์วิทยุสื่อสาร หลังจากนั้นได้เยี่ยมชมการเรียนรู้การเรียนการสอนรูปแบบใหม่ณศูนยะ์ดิจ um ิทัลชุมชนตำบริสารก่อนไปชมศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงและโซลาร์เซลล์บริเวณด้านหลังสำนักง,งานเทศบาลตำบริสาร หลังจากนั้นได้เดินทางจากเทศบา,ตา,ศาลตมบริสารไปยังชุมชนปลอดขยะซีโรเวสหมู่ที่5บ้านหนองโพรงเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนและอาคารการเรียนการสอนกศนอเดินทางโดยรถจักรยานไฟฟ้าชมหมู่บ้านหนองโพรงชมหอพักสีเขียวและร้านจักรยานไฟฟ้า ถ้าตัวใหญ่เท่าไม้ลูกชิ้นก็ออกที่ปาร์ตี้หมู่บ้านเรียกร้องว่าอยากทำนู่นทนี่นะโดยที่สปารนตี้สั่งให้รู้ให้นะครับเพื่อบริการให้กับประชาชนในตะบนที่สามนะครับนำจักรยานไฟฟ้ามาใช้ในชุมชนเราซึ่งเราใช้วัสดุเหลือใช้ทั้งนั้นเลยของของชาวบ้านแล้วเพ่อเราอยู่ซีพาร์ตี่จะให้ทางสื่อสารงานได้มาดูนะครับมาด้านให้รู้นะครับ หลังจากนั้นได้เข้าไปชมเมรุป,ปลอดมนระพิษวัดจัดการสิ่งแวดล้อมและพื้นที่สีเขียวในวัดโดยรองนายกเทศมนตรีจำบดีสารให้การบรรยาย หลังจากนั้นได้ไปสักการะพระบระมราชานุสาวรีรัชกาลที่1เยี่ยมชมโรงแรมสีเขียวในตำบลนิสารเยี่ยมชมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกหัวช้างโดยมีทีมอสมอแกนนำสุขภาพเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน,นำเสนอผลงานมหัศจรรย์พันวัน หลังจากนั้นได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลอีสานและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลอีสาน2ด้านการพัฒนาศักยภาพเด็กนักเรียนฐานการเรียนรู้เด็กไทยเล่นเปลี่ยนโลกการลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาห้ามปีห้ามยิงห้ามทำอะไรทั้งสิ้นนะอันนี้คือระวังเด็กหรือระวังครูระวังเด็กระวังครูจากประสบการเดี๋ยวเรามีฐานฐานที่การเรียนรู้ที่เด็ก คั้งหมดครับตามหลักของกรมธรรมยที่ให้ก็จะเป็นวิ่งซิกแซกนะครับเพื่อสุงเสริมความเข้าใจเรากันก็ขอแนะนำการเตรียนห้องสูบห้องสูบที่ตั้งฐา จากนั้นได้เดินทางไปยังชุมชนปลอดขยะบ้านโคกมะกอกและเยี่ยมชมพื้นที่สีเขียวณวัดโคกมะกอกป่าในวัดและพื้นที่สีเขียวรวมไปถึงวิสาหกิจชุมชนสวนสมนุนไพร เยี่ยมชมเมืองหินสีเขียวได้แก่โรงโมหินสมบูรณ์สุขและสนามช้างอินเตอร์เนชันแนลเซอร์กิตหลังจากนั้นได้สรุปผลการตรวจประเมินในเวลา17นาฬิกาณห้องประชุมสีพุทาาราเทศบาลตบบริสารอภมืองจังหวัดปรีรัม Due to Isan Subdistrict, Municipality has passed the National Environmentally Sustainable Cities Assessment of the Year 2022 from the Department of Environmental Quality Promotion. On September 13, 2022, at 10 a.m. to 5 p.m., Mr. Soprotswa Pusa, Mayor of Isan Subdistrict, lead the management team members of the Municipal council, Heads of Government Agencies, civil servants, employees, Isan Subdistrict, municipal officials, community leaders, and people in Isan Subdistrict had welcomed Mr. Tana Yantana COVID, uh together with the 2022 National Sustainable Urban Environment Assessment uh, Subcommittee to visit the development innovation the city at the actual place, including the public service point, one stop service. Visited Utah Products from the Housewives Group Community Enterprise in the courtyard Yard in front of Isansa District Municipality Office products on display. Visit of Happiness Isansa District Municipality Elderly School where the elderly welcomed them in local language. Visited the Academy Team Sensory Anusan School and Training at the Artificial Grass Football Field. Visited the Disaster Prevention and Mitigation Building, EMS Rescue Work, Civil Defense Volunteers, DPD on Preparing for Work and Helping People Security such as CCTV, Radio Communication Center, to study visit new teaching style at the digital community center in isan sub-district visited the sufficiency economy center and solar cell behind the isan sub-district municipality office after that they have traveled from isan sub-district municipality to the garbage-free community at village number no. 5 Ban Nong Prong, where there is a Thai dancing, ladies welcome them, a warm welcome, and paying homage to grandfathers shine. Visited the learning base for raising earthworms and the non-formal school building they have traveled by rocket car and electric bicycle travel to visit non prong village and green hustle and an electric bike shop to see the pollution-free sermon measure environmental management and green space in the temple by the deputy mayor of isan sub-district giving a lecture after that, went to pay homage to the monument of King Rama 1, then visited the Green Hotel in Isan Subdistrict, visited Ban called sub Subdistrict Health Promotion Hospital with a team of uh, volunteer home uh, volunteers, health leaders and staff of subdistrict health promoting hospital presenting 1000 days of miracle work. In addition, they visited the Child Development Center, Isan Municipality, and Isan Two Municipal Schools on the development of student potential learning days for Thai children to play to change the world reduction of educational inequality. <laughs> การเรียนรู้ที่ทั้งหมดครับตามหลักของกรมอนามัยที่ให้ก็จะเป็นวิ่งซิกแซกนะครับเพื่อส่งเสริมความเข้ารจัดก็ขอเรียนเชิญท่านการเชิญนเป็น <C> ห้องสื่อครับทุกท่า Next, they visited Kok temple, forest, and green space, including herbal garden community enterprises. And then they went to visit the Greenstone Curry, which consists Muang Sumbun Suk Company and Chang National Circuit. After that, the results of the assessment were concluded at 5 pm at the Si Putsa meeting room, Isan Subdistrict Municipality, Muang District, Boyram Province. <laughs> ในการเข้ารับการตรวจประเมินเมืองสิงห์รัร้อมยั่งยืนระดับประเทศในครั้งนี้ก็บวังว่าเราจะได้รับรางวัลและเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวตมิสารด้วยนะคะเรามาดูข่าวต่อไปนะคะจะเป็นโครงการดีๆซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมการออกนาังกายมหากรรมสุขภาพพิสานไวทีนประจำปี2565ค่ะ coming out for the next y e a r is is organizing a project under uh the under the project of exercising to promote exercise and health f a r วันที่10กันยาย,ยน2565เวลา10นาฬิกาถึง16นาฬิกานายสุพศุสรสุานายกเทศสมนตรีตำบริารเมื่หมายให้คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบริารสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบริารจัดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายมหกรรมสุขภาพอีสานวัยทีนประจํารี2565การแข่งขันฟุตบอล5คน FA คัพรุ่นอายุ15-20ปีโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตมบริารเพื่อให้เยาวชนในตมบริษารมีความเเขข้าาาาใใจนรรื่อออองงงกกกกลัย และเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตามรีศาลโดยมีนายภูมิวัฒน์สวสดพุษาสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบริรัมให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการโดยโครงการจัดนสนามย่เทียมเทศบาลตำบริสารอำเภอเมืองจังหวัดบริรัม์ on september 10 2022 at 10 a.m mr support pusa mayor of isan sub-district assigned the management team members of isan sub-district municipality council conceal of children and youth of isan sub-district municipality to organize as a project to promote exercise under the project of the name is isan teen health expo physical year 2022 football match uh, which is which contains five people fa cup 15 to 20 years old receiving supporting from the health security fund of Isansa district municipality. the objectives are to expect yachts in Isansa district to get knowledge and understand about exercise, to, to take the operations of the concealed of children and youth in Isansa district municipality. mr. pomewatsu mayor member of buiran provincial administrative organization, honored to be the chairman of the opening at Isan district municipality meeting room, mung district, buiran province. ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่เทบศบาลตบริษานโดยท่านสมบทรสมบูรพุษาและองค์การบริหารส,ส่วนจังหวัดบุริรามได้เเห็นความสําคัญนะคะต้องขอกบขอบพระคุณด้วยค่ะมาาดส่่ววนขของขต่อไปเป็นโครงการดีๆแล้วค่ะเป็นการสร้างอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับชาวตามบริสันค่ะ Coming up for the next year, it is about develop uh, the community uh, career to increase the income for the community uh, to get well prepared. วันที่14กันยายน2565เวลา9นาฬิกาถึง15นาฬิกานายสปสุพุทธานายกเทศมนตรีตำนิสบบานมอบหมายให้คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบบริสารหัวหน้าส่วนกองสวัสดิการสังคมต้อนรับนายยุทธชัยภูมิพนิตรองนายกองการบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมายเติมเขตกิรติมาศเลขานกุการนายกองการบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมายแพรเดชพรประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัม นายโยธินเรืองสุศรสีวงศ์เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปริรัม์นายภูมิวัตรสอดพุษาสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปริรัม์นางประทุมวันธนาพิทักษ์เลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปริรัม์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปริรัม์พร้อมกันนี้นายสปสอดพุษาได้อนุเคราะห์สถานที่ในการจัดโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปริรัม์และเทศบบาาลตโดย มีกิจกรรมการทำสบู่เหลวการทำน้ํายาล้างจานการทําเหรียญโปรยทานและการเพ้นกระเป๋าผ้าเพื่อให้ประชาชตนตาบลอิสานจํานวน200รายได้มีองค์ความรู้และทักษะที่จะเป็นในการประกอบอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สามารถนําไปต่อยอดและปรับตัวรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบันและในอนาคตได้โดยโครงการจัดหห้องประชุมศรีพุทาเทศบาลบตำบลอิสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ On September 14, 2022, at 9 a.m. to 3 p.m., Mr. Pusa, Mayor of Isan Sub District has assigned the management team, members of Isan Sub District Municipality Council, Chiefs of Government Division, Social Welfare Division, to welcome Mr. Hyutashai Pungpanit, Deputy President of Boyaran Provincial Administrative Organization, to Secretary to be to the president of buriram provincial administrative organization the chairman of buriram provincial administrative organization council the secretary of buriram provincial administrative organization council members of buriram provincial administrative organization chiefs of government division and employees from division of public health and environment of buriram provincial administrative organization at the same time mr sopotsa provided assistance to the location of the project of profession Professional development increases income for a good community by the de by Department of Inder Industrial Promotion Ministry of Industry, Corporated Buriram Provincial Administrative Organization and Isan sub-district Municipality. There are uh, liquid soap making, making dishwashing liquid, making uh, coins, and painting cloth bags. To provide 200 people in Isan Sub District to have knowledge and skills necessary for occupation, reduce expenses, increase income, can be used to expand and adapt to the changes in current and future situations. The project was organized at the Si meeting room, Isan Sub District Municipality, Muang District, Buran Province. In this case, I อุตสาหากรรมหรือกระทรวงอุตสาหากรรมและองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมที่เลงเห็นความสําคัญของชาวตําบลอีสานด้วยกัขบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะแล้วบรรุนส่วนของข่าวต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้โครงการทูบีนัมเบอร์วันค่ะ Here we arrive at the end of our news uh, which is about uh, organizing project to solve the problems of the drugs under uh, the project of to be number one. วันที่9กันยาย,ยน2565เวลา9นาฬิกาถึง16นาฬิกาสาสนาทีนายสปสุริยานายยเทศมนตรีตำมณิสารเมื่อหมายให้จ่าเอกนัทกรสิทธ,ธิสังหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลเป็นประธานเปิดโครงการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้โครงการทูบีน้ำเมื่วันในทุนกระบอมหญิงบนร,รันราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนและเยาวชนในกลุ่มเป้าหมายจำนวนหนึ่งรายมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติดรู้จักวิธีการป้องกันไม่ให้ติดยาเสพติดตรหนักถึงโทษและขข้ออเเสสียยงาพติด มีทักษะในการใช้ชีวิตโดยสามารถหลีกเลี่ยงจากยาเสพติดได้ทั้งนี้ได้บรรยายถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตและกลวงของแก๊งคอ์เตอร์โดยได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจโทรจำเนียนปิ่นแก้วและคณะวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรมัมยโครงการจัดนโรงเรียนบ้านโคกวัดตบลริศาลอำเภอเมืองจังหวัดบริรัมค่ะ On September 9th 2022, at 9 a.m., Mr. Sopotswan Pusa, Mayor of Isan District, has assigned Po one Natakon City Sang, the head of the Office of the Permanent Secretary of the Municipality, to preside over the project to solve drug problems under "To Be Number One" project by Princess. Oblatara Panawadi, uh, The objective of this project are to provide students in the target group of 100 people with knowledge and understanding about drugs, knowing how to prevent addiction, recognizing the dangers and disadvantages of drugs, to have the skills to live by being able to avoid uh, using drugs, educate about child sexual abuse online and call center scammers. นี่คือโครงการดีๆที่ท่านสมรสุษษทธรานายกเทศมนต,ตมรีตมบริสารได้เล็งเห็นถึงความสําคัญโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะคะค่ะวันนี้สําหรับวันนี้นะคะข่าวที่เราได้รวบรวมมาให้ทุกท่านรับชมรับฟังที่น่าสนใจท่านสามารถไปติดตามได้ในเพจ Facebook ชื่อเพจเทศบาลตมบริสารหรือไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ w w w i s a n g o t h ได้นะคะในนามตัวแทนเทศบาลตมบริสารต้องขอกราบขอพระคุณสําหรับการสพอร์ตทุกช่องทางในการกดไลค์กดแชร์เพจเฟซบุ๊กเทศบาลตมบริสารด้วยนะคะ Okay, ladies and gentlemen here we arrived at the end of our news uh, thank you so much for watching uh, please don't forget to support us by liking sharing, and subscribe of Isansa e district municipality facebook page and you can watch this live streaming on Isansa e district municipality facebook page also and uh, please don't forget to uh, watch other projects and activities also including in our Isansa uh, e district activities on, on the page and uh, uh, don't forget to uh, remind all your people and friends of the community to watch it too. Thank you so much for watching today and see you next time. <coughs>